ทุกคนสังเกตไหมว่าช่วงหลังๆเนี่ยมีซีรีส์ดังๆสนุกๆสร้างจากเว็บตูนเพียบเลยนะคะทำให้ติ่งที่ห่างหายจากวงการอ่านเว็บตูนมานานก็ได้เวลาหวนคืนสู่วงการแล้วจ้ะและล่าสุดนะติ่งไปเจอเว็บตูนเรื่องหนึ่งมาเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้สนุกมากเลยทุกคน คือนางเอกอะไปนัดบอดแทนเพื่อนสนิทใช่ไหมแล้วคู่นัดบอดนั้นดันเป็นประธานบริษัทตัวเอง เรื่องนี้นอกจากจะสนุกแล้วนะ เป็นเว็บตูนที่ดังมากๆเลยนะคะ คือมียอดการอ่านสะสมทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศรวมกันมากกว่า 320 ล้านครั้งเลยนะ และว่ามาว่าต้นปีหน้าเขาจะนำเว็บตูนเรื่องนี้มาสร้างเป็นซีรีส์ด้วยค่ะ กับเรื่อง The Office Blind Date นัดบอดวุ่นลุ้นรักท่านประธาน เล่าเรื่องราวของชินฮารี หญิงสาวมนุษย์ออฟฟิศคนสวย เธอเองเป็นคนน่ารักจิตใจดีที่ขยันทำงานมากๆนะคะ เนื่องจากที่บ้านมีหนี้สินขนาดใหญ่เลย เธอจึงจำเป็นต้องกู้เงินที่บริษัทมาค่อยๆ ปลดหนี้ให้ที่บ้าน เธอเองมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อจินยองซอ สวยมากรวยมากนะคะ เป็นลูกเศรษฐีตระกูลแชโบ มักจะคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับเธออยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่งจินยองซอได้ขอร้องให้เธอไปนัดบอดกับหลานชายเศรษฐีแทนนะคะ โดยให้เธอปลอมตัวเป็นสาวสุดเซ็กซี่ไปปฏิเสธการนัดบอด โดยทำยังไงก็ได้ให้โดนทิ้งนะ ถ้าเธอปฏิเสธเขาได้สำเร็จ เธอจะได้เงินเป็นของรางวัลค่ะ ส่วนคู่นัดบอดของเธอก็คือคังแทมู นักธุรกิจเศรษฐีหนุ่มที่หล่อสุภาพ ใจดีมากๆแต่บ้างานสุดๆนะคะ แถมยังเกลียดเรื่องโกหกมากๆเลย และเมื่อเธอได้เริ่มคุยกับเขา จึงทำให้เจอเรื่องราวสุดช็อก เมื่อรู้ว่าคู่นัดของเธอดันเป็น CEO บริษัทของเธอเอง แล้วเขามีเหตุผลบางอย่าง จึงตั้งใจจะจบการนัดบอดครั้งนี้ โดยการขอเธอแต่งงานซะเลย ในระหว่างที่เธอพยายามที่จะปฏิเสธเขา ก็ได้รู้ว่าเขาเนี่ยเกลียดการโกหกมากๆ และถ้าเขาจับได้ว่าเธอโกหกแล้วมานัดบอดแทน เธอคิดว่าเขาต้องไล่เธอออกจากบริษัทแน่ๆ เธอจึงจำเป็นต้องปิดบังตัวตนที่แท้จริงไว้จนเกิดเรื่องราวสนุกๆขึ้น แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร เธอจะปิดบังตัวตนที่เป็นพนักงานในออฟฟิศของเขาได้นานแค่ไหนก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นเว็บตูนแนวโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ พระเอกคือท่านประธานที่คลั่งรักมากเลยทุกคน ส่วนนางเอกของเราสวยแล้วก็ขายขำนะคะ คือขายขำมากอะทุกคน คือช่วงแรกๆอะนางเอกอะเป็นคนที่ฐานะค่อนข้างจะลำบากใช่ไหมแล้วมีเพื่อนสนิทที่รวยมากเป็นลูกแชโบเลยนะคะ คือเพื่อนของนางอะเหนื่อยหน่ายกับการที่ต้องไปนัดบอดแล้วนะคะ ด้วยความที่เป็นลูกคนรวยใช่ไหม เขาก็มักจะจับคู่ให้อยู่กับคนรวยด้วยกัน นางไม่อยากออกเดทนางก็เลยจ้างให้นางเอกไปนัดบอดแทน แล้วพอนางเอกไปนัดบอดแทนอ่ะทุกคนแทนที่จะไปปกติใช่ไหมนางปลอมตัวเอาสนุกเอากะว่าให้เขาเจอครั้งแรกแล้วเขาเกลียดเลยนะคะ นางก็ปลอมตัวเป็นผู้หญิงสวยเซ็กซี่ที่แต่งหน้าจัดๆแต่งตัวแซ่บๆแถมใส่วิกผมสีชมพูทุกคน แล้วพอไปเจอพระเอกนะคะ ก็มีการวางตัวว่าตัวเองเป็นแม่เสือสาวนักล่าผู้ชายอย่างงี้ แต่แท้จริงแล้วตัวเองอะเลิกลักไม่ไหว พอเจอพระเอกใช่ไหม ก็พยายามทำตัววางตัวเซ็กซี่ วางตัวว่าเมื่อกี้ไปเจอผู้ชายมาก่อนที่จะมานัดบอดกับพระเอก กะว่าพระเอกจะต้องเกลียดผู้หญิงแบบนี้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็มีการนั่งบนโต๊ะ แล้วก็พูดคุยด้วยท่าทีที่เซ็กซี่ต่างๆ พระเอกอะก็คือไม่สนใจ พระเอกนิ่งเรียบเฉยมากทุกคน พระเอกไม่พูดเลยนะ จนนางเอกก็พยายามที่จะกล่อมให้พระเอกอะพูดหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอพระเอกพูด พระเอกอะก็แนะนำตัวเองว่าเป็นประธานบริษัทซองอุนกรุ๊ป เป็นบริษัทเดียวกับที่นางเอกทำอะทุกคน พอนางเอกได้ยินอย่างนั้นนะคะ นางก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ตะโกนขึ้นว่าท่านประธาน เอาจริงอะทุกคนท่านอยู่ในจุดนั้นอะพระเอกต้องจับได้แล้วไหม คือนางเลิกลักไม่ไหวจริงๆ แต่พระเอกก็คือจับไม่ได้ แล้วพระเอกนะคะ คือตัวเองอ่ะหมายมั่นปั้นมือว่าจะจบการนัดบอดสักที เพราะว่าเหนื่อยแล้วเหมือนกัน คือเป็นลูกคนรวย ไม่อยากจะเสียเวลาในการมานัดบอดบ่อยๆ ก็กะว่าถ้าเจอผู้หญิงคนไหนที่รู้สึกโอเคก็จะแต่งงานด้วย ก็มีการเนียนๆขอโทรศัพท์นางเอก แล้วนางเอกก็คือซื่อเขาขอก็ให้ พอให้ปุ๊บนะ พระเอกก็กดเบอร์พระเอกไปใช่ไหม หลังจากแยกย้ายกันไปนะคะ นางเอกก็กลับมาพูดกับเพื่อนแล้วว่า เฮ้ยยังไงต้องรอด เขาไม่น่าจะชอบผู้หญิงแนวเซ็กซี่แนวล่าแต้มผู้ชายอะไรขนาดนี้ แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นพระเอกโทรมาจ้ะทุกคน แล้วพอพระเอกโทรอ่ะ พระเอกพูดว่าแต่งงานกันไหมครับ ติ่งแบบหึ แล้วนางเอกก็คือเลิกลากมาก เพราะว่าบังเอิญเจอกับพระเอกบ่อยๆในบริษัทนะคะ แล้วนางเอกอ่ะก็พยายามหลบตลอดเวลานะคะ เวลาพระเอกโทรมาก็ไม่รับ ก็คือพยายามหนีทุกคน คือนางอ่ะคิดว่าพระเอกอ่ะจะต้องเป็นคนโรคจิตซาดิสแน่ๆ เพราะว่าชอบผู้หญิงแนวเซ็กซี่แนวล่าแต้มผู้ชาย นางก็แอบกลัวพระเอกเล็กๆนะคะ แต่พระเอกก็คือเหมือนคนคลั่งรักอ่ะ คือพอชอบปุ๊บก็ตื้อสุดฤทธิ์นะคะ นางเอกโทรไปไม่รับ พระเอกก็พยายามที่จะตามหา แล้วคอยดูนะว่านางเอกจะมีจังหวะโป๊ะแบบไหน มันตลกมากจริง เพราะคนยิ่งหนีก็มักจะยิ่งเจอนะคะ พระเอกอ่ะก็มีเหตุให้บังเอิญเจอนางเอกบ่อยๆที่บริษัทนะ ไม่ว่าจะเป็นการเจอกันที่ลิฟต์หรือเป็นช่วงที่พระเอกมาเยี่ยมแผนกบ้างอะไรอย่างเงี้ย นางเอกก็คือมี skill การปลอมตัวเก่งล่องหนเก่งนะคะทำให้พระเอกอ่ะจับไม่ได้ แต่เวลาที่นางเอกมาออฟฟิศอ่ะก็จะแต่งตัวอีกสไตล์นึงเลยนะทุกคน จะเป็นมนุษย์ออฟฟิศใสๆน่ารักอย่างเงี้ย แต่พอนางเปลี่ยนลุคไปเจอพระเอกแต่ละครั้งนั้นก็จะเป็นผู้หญิงแบบเซ็กซี่วิกผมสีชมพู แล้วพอช่วงที่พระเอกตามจีบนางเอกอ่ะน่ารักมากแหละทุกคน พระเอกเป็นสายตื้อมากๆนะคะ พอเขาไม่รับโทรศัพท์ก็ไปหา แล้วพยายามโทรจิกตลอดนะคะ จนทำให้นางเอกกับเพื่อนนางเอกก็เลยคิดว่าโอเคยอมรับสายดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวโป๊ะนะคะ พอรับสายปุ๊บพระเอกก็โทรมาตั้งแต่ตี 4อะทุกคน มี morning call นะคะ มีนัดไปกินข้าวทุกตอนเย็นอย่างเงี้ย พอพระเอกเริ่มจีบแบบมันจะน่ารักมากเลยทุกคน พระเอกทุ่มเทกับนางเอกมากๆ และยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่ตลกมากเลยทุกคน ยังไงก็ลองไปอ่านกันดูนะคะ ขอชมหน่อยลายเส้นเว็บตูนเรื่องนี้สวยมากจริงๆทุกคนสวยทุกตัวละครเลยนะคะ ทั้งพระเอกนางเอกเลขาพระเอก เพื่อนสนิทนางเอก น้องชายนางเอกงานดีทุกคนเลยทุกคน ติงขอ recommend พระเอกกับเลขาพระเอกทุกคน คือพระเอกขนาดในเว็บตูนคือแบบ หล่อออร่าหล่อพุ่งมากจริงๆ คือไม่ว่าจะทำกริยาแบบนิ่งๆเย็นชาขนาดไหนอะหล่อคือทางเรากรี๊ดตั้งแต่เว็บตูนนะคะ ส่วนเลขาพระเอกก็งานดีมากเลยทุกคนเป็นผู้ชายที่ใส่แว่นนะคะ แต่พูดเลยต้องจับตามองเขาให้ดี เพราะว่าเขาเป็น hot nerd มากๆ ดูเป็นผู้ชายนิ่งๆ เนียบๆ แต่พอมีความรักแล้วทุกคนแบบเป็นผู้ชาย hot nerd มากจริงๆ และอีกอย่างหนึ่งที่น่ารักนะคะ ตัวละครบนหัวนางเอกทุกคน คือนางเอกอาจจะมีช่วงที่สับสนในความคิดนะคะ ว่าเอ๊ะฉันจะทำอย่างนั้นดีไหมหรือทำอย่างนี้ดีไหม ก็จะมีตัวละครอยู่บนหัวนางเอกคอยตีกันนะคะ คอยเถียงกันว่าจะตัดสินใจทำยังไง ลายเส้นในเรื่องนี้สวยทุกตัวเลยจริงๆ อย่างที่ติ่งบอกนะคะว่าเรื่องนี้เขากำลังจะนำมาทำเป็นซีรีส์แล้วนะ เราจะได้ดูประมาณต้นปีหน้าปี 2022 นะคะ และเขาแคสนักแสดงเรียบร้อยแล้วจ้ะ งานดีมันออกมาจากในเว็บตูนเป๊ะๆเลยนะคะ พระเอกที่จะมารับบทคังแทมูก็คือหนุ่มอันฮโยซอบ ชายหนุ่มหล่อนะคะที่พวกเราคลั่งรักมากๆเลยตอนนี้ จากบทโหราศาสตร์ตาแดงสีเพลิงในเรื่อง Lover of the Red Sky ทุกคน เคยเห็นเขาใส่สูทหรือยังพูดเลยว่าหล่อใจเจ็บมากจริงๆ ติ่งเชื่อว่าเขาจะเล่นบทโรแมนติกคอมเมดี้ได้หล่อและแบบ น่าหยิกมากแน่ๆ นางเอกที่จะมารับบทชินฮาริก็คือคิมเซจอง เธอเคยเป็นนางเอกจากซีรีส์ที่สร้างจากเว็บตูนมาแล้วนะคะ เรื่อง the uncanny counter เรื่องนี้เธอจะรับบทเป็นสาวสวยพนักงานออฟฟิศที่น่ารักจิตใจดี ซึ่งเธอไปนัดบอดแทนเพื่อนนั่นแหละจนเกิดเรื่องราววุ่นวายน่ารักขึ้น และคนที่มารับบทเพื่อนสนิทของนางเอกที่ชื่อจินยอนซอก็คือซอนอินอานะคะ เธอเองเคยรับบทเป็นพระสนมคนสวยนะคะ จากซีรีส์เรื่อง Mr. Queen โด่งดังมากๆแหละทุกคน พอมารับบทเรื่องนี้นะคะ เธอมีการตัดผมสั้นทุกคน ลุคก็จะดูเป็นลูกคุณหนูลูกเศรษฐีตระกูลแชโบนะคะ สวยรวยทำงานเก่งมากดูเป็น working woman ไม่ชอบในเรื่องของการนัดบอดแต่ว่าเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตมากๆ และคนที่จะมารับบทเป็นเลขาของพระเอกชาซองฮุนก็คือหนุ่มคิมมินกูนะคะ เขาเองเคยรับบทเป็นพระรองจากเรื่อง Backstreet Rookie สะดุดรัก 24 ชั่วโมง จึงเห็นเขาและเห็นออร่าความหล่อของเขาค่ะทุกคน พอเขามารับบทเรื่องเนี้ยเขาก็จะเป็นเลขาของพระเอกที่หล่อมากเป็น hot nerd นะคะทุกคน เป็นคนที่ตามใจพระเอก แต่พอเจอคนที่ตัวเองรักอะคลั่งรักหนักมากไม่แพ้กัน เตรียมจับตามอง hot nerd คนนี้ให้ดีนะคะ ระหว่างที่เรารอซีรีส์เรื่องนี้ on air เราก็ไปอ่านกันต่อใน kakaowebtoon ซึ่งเป็นแอปอ่านเว็บตูนที่มีเว็บตูนดังๆจากเกาหลีที่ถูกลิขสิทธิ์อย่างเรื่อง The Uncanny Counter Itaewon Class Space Sweeper ซึ่งมีทั้งแบบให้อ่านฟรีและตั๋วเช่าแบบเสียเงินนะ ซึ่งการเช่าต้องเติม cash ก่อนนะคะ โดยการสมัครครั้งแรกทางเว็บตูนแจกให้ฟรีๆ 2,000 cash เลย สามารถนำไปแลกตั๋วอ่านฟรีๆกันได้เลย พอติ่งเริ่มอ่านติ่งก็หยุดไม่ได้ค่ะทุกคน ติ่งเติม cash รัวๆเลยนะคะ ติ่งเติมไป 13,160 cash ค่ะ คือปกติราคาเขาอยู่ที่ 329 บาทนะคะ แต่ว่าติ่งได้ช่วงโปรโมชั่นพอดีนะ ติ่งก็เลยจ่ายเพียง 149 บาทค่ะ ตอนนี้ติ่งอ่าน The Office Blind Date นะคะ ถึงตอนปัจจุบันแล้วนะ ตอนที่ 78จ้ะทุกคน เปรัวๆติดของจริงนะคะ ใครอ่านถึงตอนไหนกันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันได้นะคะ พูดเลยว่าพอกลางเรื่องอ่ะมันสนุกมากพระนางคือสวีทกรุบและเพื่อนๆอ่านเว็บตูนเรื่องไหนกันบ้าง เจอเรื่องไหนสนุกสนุกก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกับติ่งได้นะคะ เดี๋ยวติ่งจะตามไปอ่านจ้ะทุกคน ช่วงนี้ก็คือติดมากอ่านรัวๆอ่านทุกวันเลย และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย